สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเจอกันวันนี้วัน อาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนบ่ายๆเนาะ เมื่อวานนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับ สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะ เมื่อวานนี้มีแข่งกันสองคู่ในกลุ่ม A คือกลุ่มของไทยนั่นแหละฮะ คู่แรกแข่งกันที่ สนามฮังไดสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนามโดย ติมอร์เลสเตนะฮะเป็นเจ้าบ้านเล่นในฐานะเจ้าบ้านเพราะว่าสนามที่ติมอร์เลสเตนั้น ไม่ผ่าน ไม่ผ่านมาตรฐาน ที่จะใช้สำหรับการแข่งขัน นะฮะก็เช่นพวกแสงไฟแสงอะไรพวกนี้มันมันมันมีหลายอย่างที่เขาจะเอามาพิจารณาทีนี้เขาก็เลยมาขอใช้สนามที่ฮานอยเวียดนามเป็น ถือว่าเป็นสนามเหย้าก็เท่ากับว่าเมื่อวานนี้ ติมอร์เลสเต ลงแข่งเป็นนัดที่สามโดยใช้สนามฮังไดสเตเดียมที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามเป็นสนามเหย้า ลงในฐานะ ทีมเหย้าพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ก็เป็นนัดที่สามนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่ง นะฮะ คู่คู่ที่ฮานอยในแข่งตอนห้าโมงเย็นครึ่งนะครับอีกคู่หนึ่ง เป็นสาย A ไทย นะฮะทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติมาเลเซีย นะเป็นนัดที่ สองของทีมชาติไทยแล้วก็เป็นนัดแรกที่เล่นในบ้านนะ เล่นในฐานะทีมเจ้าบ้านหรือว่าทีมเหย้านะครับ ก็ ใน รายการสำหรับ ปีนี้นะครับ เอ เอฟ เอฟ เนี่ยแข่งกันสองปีครั้งนะแข่งกันสองปีครั้งปีเว้นปี <laughs> ปีเว้นปีเอาง่ายๆจะสลับกันกับซีเกมปีหน้าก็ซีเกมปีเอ่อแล้วก็ปีต่อไปก็ เอ เอฟ เอฟ ถัดไปก็ซีเกมสลับกันไปอย่างนี้สองปีครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะอย่างนี้นะฮะ เอ่อรอบสุดท้ายได้เริ่มแข่งกันมาตั้งแต่วันที่แปดธันวาคมแล้ว ที่ สาย A นั่นแหละก่อนแล้วก็ไปสิ้นสุดกันวันชิงวันสุดท้ายคือวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือสองพันยี่สิบห้า นะครับมีสิบทีมแบ่งเป็นสองสายสายละห้าทีม อันนี้ แข่งกันไปแล้วทั้งหมดสิบนัด นะครับมีโกเกิดขึ้นมีประตูเกิดขึ้นรวมกันทั้งหมดเลยนะ สี่สิบประตูเฉลี่ยแล้วก็คือสี่ประตูต่อแมตช์สี่ประตูต่อนัดนะฮะ มีผู้ชมการแข่งขัน นะฮะจำนวนจำนวนที่เข้าไปชมในแต่ละครั้งเอามารวมกันทั้งหมดทั้งสิบนัดก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะฮะ ก็คือ เฉลี่ยแล้วคือ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อนัดนะครับ top scorer ก็คือเอ่อชาวา อานัวนะฮะอานัวชาวาของสิงคโปร์สามประตูนะครับ เอ่ออย่างนี้ก็คือ group group stage อ่ะเอาเอาแบบไปแบบนั่นเลยนะเอ่อเมื่อวานนี้ สิงคโปร์ลงแข่งในนัดที่สองนะครับส่วนติมอร์เลสเตลงแข่งเป็นนัดที่สามนะครับส่วน เอ่อ ไทยลงแข่งเป็นนัดที่สองมาเลเซียลงแข่งเป็นนัดที่สามนะครับ แล้วก็กัมพูชาเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงแข่งเพราะว่ามีห้าทีมเขาก็แข่งได้แค่สองคู่ นะก็ต้องนัดต่อไปแหละนะครับเนาะ เอ่อ นัดนัดแรกนั้นสิงคโปร์ชนะ กัมพูชามาสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ติมอร์เลสเตนัด แรกแพ้ไทยไปศูนย์สิบแล้วก็ เออ นัดที่สองติมอร์มาแพ้ มาเลเซียนะไปเล่นที่บ้านมาเลเซียนะแพ้นะฮะมาเลเซียชนะ สามสอง นะครับ ดังนั้นสิงคโปร์ลงนัดที่สองติมอร์ลงนัดที่สามนะ ผลการแข่งขันปรากฏว่าเออ ทีมติมอร์นะฮะแพ้ให้กับสิงคโปร์ไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับสิงคโปร์กว่าจะยิงประตูได้ก็หืดจับเหมือนกันเรียกว่าติมอร์ก็สู้แบบจนบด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  แรกๆก็ยังแรงดีอยู่พอมาครึ่งหลังนี่ ปาเข้าไปในนาทีที่เจ็ดสิบหกนั่นแหละ สิงคโปร์ถึงทำประตูได้ก็เรียกว่า ช่วงท้ายครึ่งหลังละเหลืออีก ประมาณสิบกว่านาทีจะหมดเวลา ติมอร์ ยังไม่เคยเก็บแต้มได้ในรายการนี้เลยไม่ว่าจะเป็นครั้งก่อนหน้านะยังไม่เคยเก็บแต้มได้เลยเมื่อวานก็หวังว่าจะสมมติจะได้สักหนึ่งแต้มแต่ปรากฏว่าเเสียลูกจุดโทษในนาทีที่เจ็ดสิบหกนากามุระยิงเข้าไปให้สิงคโปร์นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ชาวาวที่เป็นตัวสำรองลงมา เขาก็เล่นสบายแล้วเพราะว่าติมอร์เริ่มหมดแรงแล้วนะชาวาวเป็นตัวใหม่ลงมาอนัวชาวาวมายิงให้สิงคโปร์เป็นลูกที่สองในนาทีที่แปดสิบสามแล้วก็ยิงให้สิงคโปร์อีกเป็น ลูกที่สามในนาทีที่เก้าสิบก็เรียกว่าชาวาวเนี่ยเหมาไปสองประตูเลยเมื่อวานนี้นะรวมแล้วเขาก็ทำประตูได้ทั้งหมดนั่น สามประตูแล้วสำหรับชาวาวในตอนนี้นำดาวซันโวอยู่ส่วนสองประตูนี่มีเยอะอยู่มีหลายคนอยู่นะ จำนวนผู้ชมนะที่หาดใหญ่สเตเดียมเมื่อวานนี้นะ หนึ่งพัน คนนะครับผู้ตัดสินก็มาจากเกาหลีใต้นะครับทีนี้มาดูคู่มาดูคู่ของไทยบ้าง คู่ของไทยนี่เมื่อวานหูนี่นะผมผมผมดูจำนวนผู้ชมนะ เอ่อจำนวนผู้ชมก่อนหน้าที่สูงที่สุดเนี่ยคือแข่งที่พนมเปญกัมพูชาพบกับมาเลเซีย สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก นะ นะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก เมื่อวานนี้ ไทย ทำลายสถิติของ เอ่อ จำนวนผู้ชมที่เยอะที่สุด ตั้งแต่มีการแข่งขันมาใน เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้นะ มีผู้ชมที่ราชมังคลากีฬาสถานที่กรุงเทพนะแข่งสองทุ่มนั่นคือ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเก้า นะ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเก้า คนผู้ตัดสินมาจากอุซเบกิสถานนะครับ ครึ่งแรก ช่วงแรกของครึ่งแรกหลังจากที่เริ่มเกม ทุกทุกทีมเอ่อทั้งสองทีมยังสูสีกันอยู่โดยที่ไทยเป็นฝ่ายครองบอลเยอะมากกว่าและมีโอกาสทำโอกาสมากกว่าแต่มาเลเซียก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนเข้าสู่ ช่วงกลางๆของครึ่งแรกมาเลเซียเริ่มคุมเกมไว้ได้หมดเลยกดดันไทยไทย ไม่สามารถที่จะทำอะไร มาเลเซียได้เลยนะเพราะว่ามาเลเซียเล่นได้ดีมากต่อบอลเคาะบอลจังหวะสกัดบอลอะไรเนี่ยดูมาเลเซียจะเหนือกว่าไทยเพราะว่าตามที่บอกอ่ะ เออ มาเลเซียมาเล่นนัดนี้เขาไม่ได้หวังมาเพื่อจะเสมอเขาหวังถึงขั้นว่าต้องชนะเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้าเขาชนะไทย ออกไปนะฮะ โอกาสที่เขาจะเข้ารอบจะมีสูงมากแล้วนัดสุดท้ายเนี่ยไปเก็บสิงคโปร์หรืออย่างน้อยเสมอสิงคโปร์เขาก็ยังเข้ารอบ เขาต้องเอาตุนไว้ก่อนต้องชนะตุนไว้ก่อนนะอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ชนะก็ต้องไม่แพ้ต้องเสมอเป็นอย่างน้อย ตามรูปการที่ดูนะคือไม่มีใคร หวังว่าจะ ในในศักยภาพของทีมเนี่ยมันสูสีกันแล้วมันก็แบบมันไม่ได้ขี่กันเลย เรียกว่าเป็น มันมันมันไทยกับมาเลเซียเนี่ยมัน มันเหมือนกับงูแพ้เชือกกล้วยอ่ะเออมันจะออกหน้าไหนก็ได้ <laughs> เราเราดูตามสถิติที่เคยพบกันมานะ ไทยเนี่ยสถิติรู้สึกจะรองมาเลเซียด้วยดังนั้นถึงแม้ไทยจะเป็นแชมป์เยอะกว่าก็จริง ในรายการนี้แต่ว่าสถิติที่พบกันเอง head to head น่ะไทยยัง แพ้มาเลเซียอยู่ด้วยซ้ำไปดังนั้นสถิติมันขี่กันอยู่อีกอย่างหนึ่งสถิติมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องตัดสินว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะหรอกแม้ว่ามาเลเซียจะชนะมากกว่า ไทยจะแพ้มากกว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เครื่องที่ว่าจะตัดสินกันหรอกมันก็ขึ้นอยู่กับเกมการแข่งขันอีกทีหนึ่งแต่สถิติเนี่ย มันก็เป็นเครื่องบอกได้ในระดับหนึ่งว่าทั้งสองทีมเนี่ยสูสีกันไม่ได้ขี่กันมากนะก็แทบจะเรียกว่าเอ่อ เพราะว่าถ้าจะเอาสถิติมา ก็มาวัดกันน่ะเขาก็ไม่ต้องแข่งกันหรอก <laughs> เนาะแต่ว่าพูดพูดถึงว่าแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะว่า โอเคสถิติมันก็ตามที่บอกกันแหละทีมมันไม่ได้กลัวกันมากแหละเมื่อก็คือมันมันมันเหมือนกับทีใครทีเขาแหละ ที่บอกอะงูแพ้เชือกกล้วยนั่นแหละนะมันไม่สามารถที่จะบอกว่าใครมันจะชนะหรือแพ้แน่ๆอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เสมอเนี่ยก็ยังดังนั้นเนี่ยถ้าเขาเก็บแต้มออกไปได้เนี่ยถือว่าโอ้โห ยิ่งสามแต้มถือว่าเป็นประโยชน์มหาศาลเลยไทยเองถ้า ถ้าได้สามแต้มก็เป็นประโยชน์มหาศาลถ้าไทย ถ้าไม่ได้สามแต้มอย่างน้อยก็ต้องต้องเสมอคือทั้งสองทีมเนี่ยคิดเหมือนกันเลยแต่ว่าไทยมันได้เปรียบตรงที่ว่าเล่นเป็นเจ้าบ้านนะส่วนมาเลเซียนี่เขาก็จะมี แมตช์ที่จะต้องเล่น นัด นัดต่อไปแล้วก็นัดสุดท้ายที่จะต้องไปเล่นที่ต้องเล่นกับสิงคโปร์นะ แข่งพร้อมกันอันนั้นแข่งพร้อมกันเลยนะ เออ คือ เมื่อวานนี้กว่าไทยจะยิงประตูได้นะโอ้โหต้องรอกันแบบเยี่ยวเหนียวเลย <laughs> เราจะพูดถึงแบบชาวบ้านชาวบ้านหน่อยนะเพราะว่า มาเลเซียมามาดีมากมาดีมากจนผมเองเนี่ยดูอยู่หน้าจอนะผมยังหวั่นใจโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยแต่โชคดีไทยได้ลูกแบบว่าจะเป็นลูก ส้มหล่นก็ได้ ผู้เล่นกองหลังของมาเลเซียส่งลูกคืนให้ประตูแล้วมีนักเตะไทยวิ่ง วิ่งเข้าไปกดดันผู้รักษาประตูทำให้ผู้รักษาประตูเตะบอลมา พลาดมาเข้าเท้าของผู้เล่นของไทยแล้วมีตัวหนึ่งสอดขึ้นมา ก็คือแพทริกกุตตับสันนะก็ก็สุพนัทเหมือนตานะที่โดนผู้เล่นโดนประตูมาเลเซียเตะมาโดนนะ นะถ้าจำไม่ผิดนะ ส่งให้กับ แพทริกกุตตับสันซัดเข้าไปจะเรียกว่าลูกส้มหล่นก็คงจะไม่ผิดนะโอ้โห กว่าจะยิงได้นะฮะ นั่นนะฮะลูกนั้นเกิดขึ้นในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะฮะ ปาเข้าไปครึ่งหลัง <laughs> หลังจากนั้นเนี่ย ไทยก็เริ่มครองบอลแล้วเริ่มเซฟตั้งแต่เริ่มอะไรแล้วนะเพราะว่าชนะ หนึ่งศูนย์หรือสองศูนย์หรือสามศูนย์เนี่ยก็คือได้สามแต้มเท่ากันนะไอ้ลูกได้เสียเนี่ยไม่จำเป็นเพราะว่าเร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 ามีลูกได้เสียตุนไว้อยู่แล้วตอนนี้ต้องเอาต้องมองที่สามคะแนนก่อนแล้วก็นักเตะก็จะต้องเดินทางไปแข่งที่สิงคโปร์ด้วยวันที่สิบเจ็ดเอ่อสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพพบไทยนะก็นัดต่อไปนี้ ก็จบเกมก็ไทยก็ชนะมาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอย่างนั้นแหละครับเรื่องอังกฤษนี่ ก็ตามอะไรนี่ผมไม่ได้ซีเรียสนะผมมองว่าการที่จะต้องเซฟนักเตะนะเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า มันแค่แข่งได้แค่เรียกว่าถ้าจะพูดมันแค่เริ่มต้นเองนะมันเริ่มต้นเองเพียงแค่แข่งไปแค่สองนัดเองและไอ้นัดแรกเนี่ยก็ก็ยังวัดอะไรก็ไม่ได้มากนะวัดอะไรก็ไม่ได้มากครับเพียงแต่ว่านัดแรกเราได้สามแต้มมาแต่นัดเมื่อเมื่อวานเนี่ยเป็นนัดที่วัดกันเลยแหละว่าไทยกับมาเลเซียเนี่ยคือถ้าใครชนะเนี่ยคนนั้นจะมีโอกาสได้เข้ารอบมาก มากมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เข้ารอบแล้วล่ะ แต่จะเข้าไปที่หนึ่งหรือที่สองนี่อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าโอกาสเข้าเข้าน่ะมันเข้าไป เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดังนั้นตอนนี้ไทยเข้าไปประมาณเจ็ด เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอืม นะ โอกาสนะโอกาส เหมือนกันอ่ะมัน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 ก็จะประมาณเนี้ยเออส่วนว่าจะเข้าที่หนึ่งที่สองนี่อีกเรื่องหนึ่งแหละนะเพราะว่ามันเหลืออีกเอ่อมาเลเซียก็เหลืออีก มาเลเซียเหลืออีกเดี๋ยวเดี๋ยวนะมาเลเซียลง ลงนัดที่สามเมื่อวานนี้มาเลเซียเหลืออีกนัดเดียวเจอกับสิงคโปร์มาเลเซียเปิดบ้านนะแล้วก็สิงคโปร์เหลืออีกสองไทยเหลืออีกสองนั่นเห็นไหมแล้วก็ตอนนี้สรุปตารางคะแนนนะกลุ่มนี้นะไทยแข่งสองนัดนะ ชนะสองได้หกสิงคโปร์แข่งสองนัดนัดชนะสองได้หกมาเลเซียแข่งสามนัดเห็นไหม ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งมีสี่คะแนนนะฮะเห็นไหมมาเลเซียตามสิงคโปร์อยู่ มาเลเซียตามสิงคโปร์อยู่สองคะแนนนะสิงคโปร์หกคะแนนมาเลเซียสี่คะแนนแต่นัดต่อไปเนี่ยสิงคโปร์จะต้องเจอกับไทยไงถ้าไทยนั่นแหละมาเลเซียก็ ก็ก็ ถ้า ถ้านัดต่อไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไทยชนะสิงคโปร์สิงคโปร์ก็จะหยุดอยู่ที่หกแต้มมาเลเซียก็สี่แต้มแล้วนัดสุดท้ายเนี่ยจะต้องไปเจอกันเองด้วยมาเลเซียกับสิงคโปร์โดยมาเลเซียเป็นเจ้าบ้านไงถ้ามาเลเซียชนะนัดสุดท้ายมาเลเซียจะเข้า อ่า สิงคโปร์จะตกอะไรประมาณนั้นน่ะคือเขาเขาจะต้องคิดกันแบบอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้นักฟุตบอลน่ะ เมื่อวานแข่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องรีบไปพักผ่อน เพื่อที่จะเตรียมแข่งแข่ง นัดต่อไปก็คือนัดนัดต่อไปมันไม่ได้แข่งที่ไทยไงเนี่ย นักบอลเขา ขึ้นเครื่องไปแล้วไปถึงสิงคโปร์ตั้งนานแล้ว <laughs> เขาเขาแข่งเมื่อวาน กว่ากว่าจะเสร็จนะนะสองทุ่มกว่าจะเสร็จกว่าจะอาบน้ำกว่าจะเข้าห้องแต่งตัวจะอะไรเนี่ยมันสามสี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มอะไป แข่งสองทุ่มครึ่ง ครึ่ง ครึ่งแรกก็ เกือบสามทุ่มแล้ว ถ้ารวมทดเวลาบาดเจ็บด้วย แล้ว แล้วครึ่งหลังก็เริ่มประมาณสัก สามทุ่มเสร็จแล้วทดเวลาบาดเจ็บไปกี่นาทีสิบนาทีนู่นเนี่ย <laughs> เล่นไปนาทีที่ร้อยนะมั้ง <laughs> นั่นแหละมันก็สี่ทุ่มแล้วนะแล้ว พักผ่อนนอนเมื่อคืนเนี่ยแล้วก็ ร่างกายระบมช้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้เออนะแล้ววันนี้ก็ต้องเดินทางเนี่ยเดินทางไปถึงสิงคโปร์แล้ววันนี้วันที่สิบห้า สิบหกพรุ่งนี้ก็ซ้อมแล้วสิบเจ็ดแข่งเห็นไหมฮะแล้วมันไม่ใช่ว่าแข่งแค่ เมื่อวานจบถ้าเมื่อวานเป็นนัดสุดท้ายเนี่ย เอาให้เต็มที่ไปเลยจะนอนตีหนึ่งตีสองหรือ รุ่งสางก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะมันจบทัวร์นาเมนต์แล้วได้แชมป์ไปแล้วแต่ตอนนี้มันยังมีนี่ รอบแรกยังไม่จบเลยแล้วเนี่ยจะรอบรอบรอบชิงอีกครับท่านผู้ชมครับไว้พบกันใหม่นะครับเดี๋ยว วันนี้จะมี กลุ่ม B ละเป็นคิวของกลุ่ม B กลุ่ม B เป็น เมื่อวานกลุ่ม A เนาะกลุ่ม B ก็จะเริ่มมีบางทีมก็จะแข่งนัดที่สองบางทีก็จะแข่งบางทีก็จะแข่งนัดที่สามนะกลุ่ม B ก็ก่อนแข่งนะฮะอินโดนีเซียแข่งสองนัด ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งสี่คะแนนเวียดนามแข่งหนึ่งนัด ชนะหนึ่งมีสามคะแนนฟิลิปปินส์แข่งหนึ่งนัด เสมอหนึ่งมีหนึ่งคะแนน เมียนมาแข่ง สองนัด เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีหนึ่งคะแนนนะฮะส่วนลาว แข่งสองนัด เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีหนึ่งคะแนนนะกลุ่มนี้ยังมองไม่ออกนะว่าใครจะเข้าหรือจะตกเพียงแต่ว่าความได้เปรียบตัวนี้ยังเป็นอินโดนีเซียกับเวียดนามอยู่ นะครับก็วันนี้วันนี้วันนี้แข่งกัน เอ่อสิบห้า เวลา เวลาห้าโมงเย็นครึ่งเนี่ยใกล้ๆจะถึงแล้วเนี่ยเอ่อสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแข่งที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะสนามกีฬา ลาวเนชั่นแนลสเตเดียมละนิวลาวเนชั่นแนลสเตเดียมที่หลักสิบหกนะฮะแข่งที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับผู้ตัดสินเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับลาวพบกับฟิลิปปินส์นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งก็อยู่ด้านท้ายเหมือนกันนะนะฮะถ้า ก็วัดกันละวันนี้อ่ะ ส่วน เวียดนามนี่เวียดนามนะครับ โหเจอหัวตารางด้วยกันเลยเวียดนามเป็นเจ้าบ้านนะครับแข่งกันที่เวียดตรีสเตเดียมเมืองเวียดตรีอยู่ทางเหนือของฮานอยขึ้นไปอีกไกลเหมือนกัน <laughs> เป็นร้อยกิโล นะครับเอ่อ เอ่อสิบห้านะแข่งตอนสองทุ่มนะตอนสองทุ่มเวียดตรีนะครับก็คือ พบกับอินโดนีเซียนะครับ ผู้ตัดสินเป็นซาอุดิอาระเบียนะครับคู่แรกผู้ตัดสินญี่ปุ่นคู่ที่สองซาอุดิอาระเบียเดี๋ยวพบกันหลังจากนี้ครับผมรายงานไว้แต่เพียงที่นี้ครับท่านทั้งหลายครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ